สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี FC ทุกท่าน เดี๋ยวเรามาชมรถหล่อของเสี่ยสุนครับนี่หล่อมากเลยครับ จัดหนักจัดเต็มครับ สวยงามมากครับ เสี่ยอันจัดให้ครับนี่ นี่ครับ โอ้ ดำแกนใหญ่ครับดำใหญ่ดำ6 ตันนะครับ ตัวนี้น่าจะ 8E หรือเปล่าครับนี่ สุดจัดครับคันนี้ จัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วครับเสี่ยอันครับ ส่วนเรื่องราคานี่ไม่แน่ใจนะครับ ว่าเอามาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราต้องไปสอบถามครับ เดี๋ยวเราจะพาชมครับนี่ สวยงามครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแกน เป็นขาใหญ่ครับ เอ้ยขาคู่นะครับขออภัยครับ เป็นขาช้างคู่ สวยงามครับ สวยงาม หล่อเราเอาการเลยครับ ของคุณใหญ่ๆครับ Crazy Bus Thailand นี่ครับ สวยงามสวยงาม คัสซีนี่น่าจะเป็นคัสซีนอกนะครับ เป็นคัสซีนอก เป็นหัวลากคัสซีมาหรือเปล่าครับนี่ น่าจะใช่นะครับ นี่ครับ 8J ครับนี่ เป็น FD 8J ครับ ซีนอก เฮ้ย น้ำมันเยอะป่ะ
แนม นี่พี่บอกอะไร นี่พี่พาไปดูสุเมียนอ่ะน่ารักนะ
อันนี้
เทเนี่ย
เสียซุนโยเหรอ
น่ารักเลย
ฮะหมอตาล
96
ฮะ
96
96
เทตรงไหนมีเสมียนนั่น
พร้อมส่ง
96 พร้อมส่งเลยใช่ไหม
นี่ทำไอ้หิงว่ะไอ้หิง
อืม
ไอ้ยิงกูบอก ตัวนี้หารถเสือยากรถ
ใช่ไหม
เข้ามาไม่ได้
โอ้สวยงามมากครับ
ทำไมไม่ไปดูร้านช่างเจ๊กอ่ะ
ฮะ
เทอร์โบอ่ะบุรีรัมย์อ่ะ
นี่ เขาไม่เลือกเขาไม่เอา
มีแต่รถ
8E 8C 7C 8C 7C เอ้ย 7E
มันมีไปดู
เขาเอาแต่ 8C อย่างเดียว
นี่ 115เปลี่ยนหัวใหม่
เท่าไหร่นะ
ซีรีส์นี่
เท่าไหร่นะ
115เอง
เขาขับเองบอก
เขารอเองไปขับอ่ะมันไปขับไหม
แกชอบทักมากวนตีนผมนะจริงอ่ะขับให้พี่
<laughs> ก็แกหยอกเองฮะ
เอาเท่าไหร่
ไปขับไหมล่ะ
เอานี่แหละดีแล้ว
<laughs>
ขับคนบ้านใกล้เอาใจยาก
อืม
จริงๆบ้านใกล้กันเอาใจยาก
อืม ว่าใครเปล่าวะ <laughs> 96 หมื่นครับโอ้ราคาไม่แพงครับไม่แพง
เต็มนะครับ
ช่วงนี้นี่รถแพงเนาะแพงมากเลย
ใช่รถมันขึ้น
รถมันขึ้นราคา
เฉพาะระบบไฟนี้ก็ 5-6 หมื่นแล้ว
ไฟกี้เอามาก็93
แท็กซี่
เอามาเมื่อวานมาส่งแล้วเมื่อวาน
เอามาแล้ว อ๋อเห็นอยู่ สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
เห็นวิ่งผ่านอยู่
น้ำเงินแก้วอ่ะ
ผมก็คุยกับพี่ตาอยู่พี่ตารถไข่มารถใหม่ วิ่งผ่านเลยเหรอ
ผ่านถนนนู้นมาผ่านได้ตรงนี้ไม่ตกสระตายแล้วเนาะ
<laughs> สอการช่างครับมาเมื่อวานนะที่บ้าน
คนเที่ยวได้นะ
หล่อมากครับ เสี่ยอันนี่จัดหนักจัดเต็มทุกคันนะครับ แต่บารถเจต้องระวังนะเนาะ บารถเจต้องระวังได้เนาะ
ระวังที่เราจะเตะเลย
ถ้ารถเจ้าของมันเป็นอะไรมามัน
นู่น
ไม่เท่าไหร่
บรถมานู่นมันโลภอะไร
<laughs>
อันนี้จะโลภ
ไม่มันไหนนั่นมันเยอะ
อะไร
แต่งมันเยอะข้างบนอ่ะ
เครื่องประดับเยอะ
อันตรายมันต้องระวังเป็นพิเศษ เครื่อง 8C กับ 8E นี่ราคาจะต่างกันนะครับ ตัวนี้ราคาจะถูกกว่า ใช่ไหมเครื่องมันจะถูกกว่านะ
ไหน
เครื่องเนี่ย 8E กับ 8C อ่ะ 8C แพงกว่า
ใช่แท็กซี่เริ่มมายากแล้ว
นั่นแหละ
ตัวเนี้ยเขาเล่นเยอะ ของพี่อันน่ะโคราชอ่ะ 7E 4 คันอ่ะประสาท็
ก
รวดเดียวเลย4 คันแต่เอาเดิมๆ
ใช่ไหม
งวด หยุดเลย
มันมีที่กลับรถไหมข้างบนอ่ะ
ฮะ
มีที่กลับรถไหมเนี่ย
ดูเดือด
ว่า
ตอนนี้เสี่ยสุนนี่รถบริษัท3 คันแล้วครับนี่ รถร่วมนี่จะไม่เอาแล้ว <laughs> ส่วนเจ้าที่เด็ดนี่ไม่ได้ออกงานนะครับนี่น่าจะจอดที่บ้านนะครับ เจ้าที่เด็ด ของเสียฮีเนี่ยวางเครื่องมาใหม่ครับ แต่ก่อนนี้เป็น HO 7D ครับ เดี๋ยวนี้มันเป็น 8E แล้ว โอ้งานเข้าแล้วหมอตาล
ว่าคุณรู้เด็กใหม่
กระเดาแล้วครับกระเดาแล้ว
อันนี้มันต้องโดน ได้วิ่งงาน
วิ่งครับวิ่ง นี่ครับอีสานใต้ดำแต่งนะครับ เสี่ยอันจัดให้
ชัดไม่ใช่ได้ดูน้ำมันเครื่องไหมชัด เจมือ
เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันครับ โอ้อาการเท่ากับของแซกผมเซอร์เลยครับนี่เครื่อง เดี๋ยวจะให้ดูครับ
ยังไงยังไม่เอาโอ้ยเก่าเนี่ย
คือเบา เครื่องนี่อาการเดียวกันกับแซกผมเซอร์เลย
ไอ้ไม่ได้ กินไม่แม่นั้นนะกินน้ำมันเครื่อง
ไม่กินน้ำมันเครื่องป่ะ
มันเครื่องก็มันคงกินน้ำก็มัน นี่แหละคุณเก่งแค่กิน
อาการหนักแล้วครับเสี่ยสุนแต่น้ำมันเครื่องยังไม่กินครับ แต่ไอนี่ออกแรงมากเลย
วันนั้นเกือบคว่ำ
ก็เลย
วิ่งลูกรังอ่ะ
ก็
นี่ไอ้คู่เนี่ยปืน
อ๋อ
แซงมอเตอร์ไซค์ปั๊บต่ำ
<laughs>
คิดดูคนวิ่งอยู่ข้างถนนกระโดดลงทุ่งนา
โอ้ เจ้าของนามาแล้ว
เป็นวันนี้โรงงานใหญ่
โรงงานไหน
เนาะ
โรงงานที่ไหน บ้านกรวดนะ
ไม่นี่น้องบอก
บ้านตรา
หลังวัด
หลังวัด อ๋อ
เข้าไปวัดน้องกรุง วัดทางมีดคุณดู ซื้อไว้5 ไร่
5 ไร่
เสร็จ5 ไร่ลง4 ไร่ต่อ
โอ้แจ๋วไหนป้าสุนว่ามีงานอยู่
บ้านครัวนะสายทิพย์
สาย10
งานไปกับฝรั่ง
โอ้งานรอเยอะมากเลยครับทีมงานป๋าสุน ไม่ธรรมดาครับ5 ไร่4 ไร่
จัดให้หมดเลย
แจ๋ว วิ่งด้วยเลย
ฮะ
วิ่งด้วย
เพราะว่าจะวิ่งกับรุ่น
<laughs> โอ้ดินแบบนี้อันตรายนะ กระตุ้นนะสิ เรือนะ โอเคนะครับเดี๋ยวต่อคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ